ใกล้ได้ส่งงานแล้วนะครับผม นี่วันนี้มา ตรวจงานนะครับผม ก่อนที่ลูกค้า จะกลับมาจากกรุงเทพนะครับผม นี่ พอดีเข้ามาตรวจงานทำความสะอาดเช็ดถูนะครับผม นี่ 2ห้องนอน2ห้องน้ำ1โถงระเบียง1ครัว นี่ เข้ามาดูในห้องนะครับผม นี่ก็เช็ดถูเรียบร้อย นี่ภายในนะครับ ห้องนอนนะครับผม นี่ ไปได้ส่งงานแล้ว นี่จะเป็นห้องน้ำนี่จะตีเป็นสมาร์ทบอร์ดโล่งๆเดี๋ยวลูกค้ามาติปูกระเบื้องสุขภัณฑ์เองนะครับผม นี่ห้องที่หนึ่ง นี่ระเบียงใหญ่ๆกว้างๆเลย พร้อมกับฝ้าหลุมสวยๆนี่ ครับผม ที่นั่งเล่นเยอะเลยครับใหญ่เลยหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูห้องที่2กัน นี่ ชวบนี่ ตู้คอน sumer นะครับกันดูดนะครับผมแถมให้ระบบไฟพร้อมนี่ห้องขนาด 3x3 นะครับนี่ ตอนนี้ประตูห้องน้ำนี่ใหญ่เลยนะครับนี่ห้องน้ำนี่ กว้างเลย นี่ แล้วก็มีช่องแสงให้เดี๋ยวลูกค้าจะมาปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์เองนะครับผม ระบบไฟก็ จัดให้ นี่หน้าต่างยาวๆสูงๆรอบด้านเลยหน้าต่างเปิดรับลมได้สบาย ชวบนี่ฝ้าหลุม สวยๆ งานของช่างแบงค์ที่นั่งมานั่งสวยๆ นี่ รอเจ้าของบ้านมาคุณยายมาทำความสะอาดวันนี้
จ้า
<laughs>
จากที่นโมเอเด้ง
บาทเครื่องกีตาร์เจ้าเอง
โทษตัว
เครื่องกีตาร์วันที่23บาท
จ้าเมนจ
เบิร์ด <laughs> นี่เลยถ่ายมาดูเมื่อกี้เห็นคุณยายนะครับผมญาติเจ้าของบ้าน นี่จะเป็นครัวหลังบ้านนะครับผมนี่ซิงค์ล้างจานสวยๆเลย2หลุมนี่บานซิงค์สวยๆ แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องทำกับข้าวนี่ ช่องปลั๊กเสียบหม้อหุงข้าวพร้อมนี่แล้วก็มีประตู ด้านหลัง นี่บันไดลงด้านหลัง นี่แวบแวบ สวยๆกว้างๆ โอเคเดี๋ยวเกือบได้ส่งงานแล้วรอลูกค้ากลับมานะครับ